สวัสดีค่ะ วันนี้วันดีเรามาเลี้ยงปู่ตากันนะคะ
เรา เราเป็นตำรวจเท่านั้น
อืม
ทำแยงเดี๋ยวก็พูด ซุ่มลูกหลานประชาคมเนาะ
อืม ประชาคมนอก อืม
เว้ย อืม
เห็นบ่
อืมบ่มี
บ้านมีเนี่ย
อืม
อืม
บ่ทันไหม
บ่รู้มีบ่ บ่มี บ่มี
มีบ่
บ่ เฮ็ดให้กี่ให้สองตัวเท่ากว่า
สองตัวแล้ว
อืม
ถูกเสือแม่น
อันนี้สี่
มาทางนี้แหละ
สี่เหรอ
สี่
โอ้ย เขาเห็นเป็นเลขสี่ไปเลยเราเห็นเรามองไม่เห็น
อันนี้คือเลขสี่อันนี้มันมีแบบนี้ด้วย
เหรอ มันเหมือนว่าเป็นเลขสี่ อืม
บอกได้ว่าสี่สองอยู่ มันมึงอย่างนี้
เด็กเด็กดังหกสี่ได้หมดเนี่ย
อืม
อืม หกสี่กับสองหนึ่ง
มาไงอ่ะ
โอ้สามสำนักสี่สำนักมันตรงกัน
อันเก่ายังไม่ได้เก่งอยู่เลยอยู่
เห็นไหมยายเลขสี่จริงๆด้วย
ฮะ
เลขสี่จริงๆด้วย
เดี๋ยว
นะไอ้ตุ่มอันเก่ายังเข่งอยู่หมดอยู่
ฮะ เออ
ลองดูนั่นน่ะเลขสี่จริงๆ
อืม หวยออกวันอาทิตย์
เห็นไหม เลขสี่จริงๆ
อืมอืม
อืม
เด็กเลย
สี่
มันมันดูจัก มันคันว่าสี่สองยังทำไง
เอ๊ะ
ทุ่มแล้ว
ทุ่มที่
ออกแล้วก็ออกได้อีก
อืม
อืม
เอาเนี่ยถ้าผู้ใหญ่สงสารดอก
อืมก็รู้ว่าถูกยากอยู่จ้ะ
สี่แล้ว สี่แล้ว
อืม
อ่าใครอยากผมเนาะ
วันนี้เขาดูกระเซาแท้ วันนี้ไหวคู่เลยวันนี้
พรุ่งนี้
เอาเขาบอกเขาวันนี้เนี่ยนะ
พรุ่งนี้
รหัส
วันนี้วันพุธเขาทำพาน
เนี่ย
อืม
อืม
ทำพานอีก
ยังไม่มีพานเลย
พวกกีฬาพวกนี้เนี่ย
อืม
ใช่
ถือพานแล้วเนี่ย
บอก บอกประเทศไปขอ
ขอพานอาจารย์ให้หน่อยนะ
ขอพานอาจารย์หน่อยอัน
พานน้อยๆนะ
ขอพานหน่อย
เดาเลย เอาไปหาอาจารย์เนี่ยเอาพานนี่ บ่ต้องเอาเอาพานหน่อยแต่พานใหญ่เลย
ยกไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวยังไงไหวล่ะ
แบกใส่บาไปเลย
ฮะ เลขสี่แล้ว
อืม
เงินก็บ่มีไปจับฉลากเลยถือผ่าน
เออ
นี่
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละคนเรามันจะมีตังค์เป็นงั้นแหละ
จับมือ
เอ้า
กูก็คิดดูว่า
สามแช่ง
อย่าให้อีมอนโดนเด้อเพราะ
สามที่
เออ
ว่ามันต้องเสียหลายอย่างเลย
โน่น มึงไปรับมาทำไมหนูไม่ได้รับครูก็ให้หนูถือจับฉลากได้
ไม่
จะใช้ยาใกล้จริงๆ
คิดว่าแล้วว่ากูอะ กูกูเดาไปเป็นลูกอีเป๋าปุ่นเด้
อืม
อืม
อะ
อีมอนอย่าให้เด้อเพราะว่ามันเดี๋ยวก็เสียค่านั่นค่านี่ดอกอืม
ยังไงก็ได้แล้ว
ไม่เอาไว้ อย่าง อย่างอยู่ดีมีเรื่อง
อืม
ใช่ไหม
เรื่องอะไร
ไว้คือจ่องขักไว้เลย
มัน
จ้องตัวเด็ดตัวดังแล้วอะ เอ็งบ่เห็นเนาะมันเห็น
มา จะได้ทาแป้งบ่
เห็นยัง เห็นยัง
เลขสี่
ได้ทาแป้ง
สี่
อืม
เห็นไหม
สี
เห็นเห็น
สีมากเลยนะ
เออ ไว้ว่าจะถอไว้ยังมึงไปยังไง
ไม่สวนเลย
สวนเนี่ย
ไทยมันเลย
เนี่ย
ดับไปแล้วมั้งยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
อืม
อืม
ไม่กระตุกกระติกเลย
ดึงได้บ่ล่ะ
เออ
นี่เนี่ยดึงได้บ่ล่ะ
อืม จุดดาวจุดดาวใช่ ถ้าสูบไปไหนจะสูบจุดไหนเท่าไหร่
ไป เอ้ย
แก่แก่เลย
ขนม
บอกมวยกินก็เข้าไปอ่ะทั้งหนอกทั้งหน้าเด้อ
เอายาสูบมาสูบ
เอา
มามาจุด
เออ
จุด เอา อะไรวะอันติอยู่นี่ไม่เลี้ยง มึงอ่ะ
จักหน่อยก็ดีอะนะ
เออ
เหงาก่อนนะ
โอ้ยปวดแบบเดี๋ยวนี้มันไปเลยตึ๊บไปเลยเลยตอนสดตึ๊บหรือประสาทเสียเลย
กินนั่น เย็ด หมอนอน
อืม
หัวอะไรเฉยกับห้ากับหก
อืม
กับห้ากับหกแล้ว
อืมตรงก็เลขดัง
ไปห้า
หนังสี่หก
เออ
ห้า
สี่ห้า
ถ่ายแล้วก็ขยายเอาดูละอะไร
ใหญ่ห้า
เออห้า
แหละ
เออเออ
จ้ะอืม เด็กดังสี่หกหกสี่
สี่ห้าสี่ห้าเนี่ย
เฮ้ยบอก
อืม
เห็นบ่ เออ
ฮะ
สี่ห้าเนี่ย
เจ็บแล้ว
ยายจริงด้วย
ถ่ายเอาไปตัว
โอ้โห
มันยังขยายได้
ยังมาหมดมันยังมาทันเลยชัด
ฮะ
มันยังมาทันเลยหมด
สองสองตัวก็พอแล้วเอาหลายๆไปถึงสามนะ
เอา
มีสองตัว
สูบวัดสูบยาเด้อสูบยาจำน้ำ
เออเออจุดจุดเลยจุดเลยจุดเลย
อืมเลย
กินไป
สูบยานสูบยา
อันนี้ เหนียวเปิดดึงบ่ได้
อืมมีมีดบ่ล่ะ ดึงมึงได้เลยครับผม
อืม อืมบ่มี
มีดกระบอกมาปาด ต้องปาดเท่านั้นจ้ะ
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวไหนครับ
ยายฮะ
ล้างมือตัด
ยังไม่จะเข้านี่
ก็มีดมาไกลๆบ่นั่น
ไกลๆนู่นบ้าน
ต้องไปดอก
เออ
ห้าจริง
นะ
บ่ต้องดึกอ้อ
บ่ต้องกันนะ
ห้าห้า
โอ้ยแหละ
อะไรสองตัวเลย
สี่
ห้า
ห้าสี่
ห้า
สี่
ห้า
เนี่ย
ห้า
ห้าสี่
สี่ห้า
ห้าสี่
สี่ห้าห้าสี่
สองตัว
ได้สองตัวพอแล้วมันบ่ มันหลาย
อืมบ่ได้แยกหลายกว่านี้
มันจับง่าย มันต้องจับง่ายนะ
อืมบ่ได้แยกยากกว่านี้
ปักหรือโคโต
บ่ลึกนะ
ปักลึก ปักลึกแล้ว
บ่ลึกดอกมันมันเกมเขามีเลขสองตัวแต่
มีสองตัวเองดอก แต่มีสามตัวมันดีหน่อยกว่านี้
นั่นบ่
ตัวหนังสือมันหน่อย สองตัวพอแล้วพอจะ
ดูดูข้างหลังนำเนี่ย
หลังบ่าย
เผื่อมีข้างหลังเนี่ย
เผื่อมีข้างหลังหมดนี่
บ่มี
ราคามีสาม
มันมีลายของมันอยู่นะ
ราคามีสาม
ทางหลังนี่ไปเห็นมีทางหลังบ่มีดอก
งอกไป
ได้สองตัวก็พอแล้ว
มันจะหมด
เออ
เดี๋ยวค่อย
กล้องบ่ชัด
แต่สี่ห้านี่ก็พอแล้ว
ตัวนี้เป็น
สอง
มันก็อะไรอยู่ตรงตัวสุดท้ายห้า
ห้า
ก็บอกแล้วห้า
โอ้ตัวเบลอเลย
อืม
มันข้างล่างน่าจะมีอยู่นะ
รอดูข้างหลัง
แต่ว่าชัดขนาดเนาะ
เลย อืม เล็กน้อยนะ
เนี่ยอีกนิดเดียวให้มันไปจบจบจบไป
แล้วหาราคาสาม
อีหมาก็เดินบ่อยนี่ ให้ไม้ใหญ่
อิ่มหนำสำราญกันนั่นเนาะ
เออ สุดตัวนี้
ยังยัง
ยัง
ที่มีอยู่หรอกมองดูแล้วมันเห็น ดำๆอยู่หัวมัน
อืม
แม่นบ่
เรียบ
ตาดีไป
เห็นจริงด้วย
ปักลงลึกโหดนะ
พี่ยายไม่เห็นเหรอ
บ่น่ามี มีบ่ตัวที่สาม
นี่
น้ำมัน
มองเห็น
ตัวที่สามตัวอะไร บ่มี
มีบ่
มี
อยู่
บ่มีแล้วสุดแล้ว
ถ้ามันเขียนอยู่กลางต่ำไปนี่ตรงสองตัวเนี่ยเนาะ
อืม
ถ้าเขียนสามต้องสูงกว่านี้
โน่น
พอใหม่ลงมาก็เห็นหัว
ตัวมือเขาเละทำไมมาทำมาสองตัวเขากลัวถูกสามตัว
ถูก เอาไปสองตัวก่อน
เอาไปสองตัวก่อน
อืม ของปากของ